สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูกับข้าวต้มกะทิปลาโอ กินกับข้าวสวยร้อนๆกันค่ะ เมนูนี้อร่อยสุดๆเลยค่ะ เรามาเตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะ มีกระเทียมนะคะ ขมิ้นค่ะ และก็ตะไคร้ค่ะ ทั้ง3อย่างนี้เราเอามาทุบพอแหลกๆนะคะ ปอกสับปะรดกันค่ะ วันนี้สับปะรดเราจะใช้ทั้งลูกเลยนะคะ ปอกเปลือกออกให้หมดเลยนะ ปอกเสร็จแล้วล้างทำความสะอาดนิดหน่อยนะคะ สับปะรดสะอาดแล้วเรามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆกันนะคะ หั่นทั้งลูกเลยนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะสะดวกหั่นแบบไหน ตามสะดวกเลยนะคะ นอกจากสับปะรดแล้วเราจะเพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะขามเปียกด้วยนะคะ มันจะเพิ่มความนัวความเข้มข้นมากขึ้นค่ะ เปิดเตาตั้งกระทะใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ น้ำกะทิเดือดแล้วเราใส่กระเทียมขมิ้นตะไคร้ลงไปค่ะ เคี่ยวไปสักพักนะคะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างกะทิแตกมันดีค่ะ จากนั้นเราก็เติมสับปะรดลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ สองอย่างนี้เพิ่มความเปรี้ยวและความนัวให้อร่อยนะคะ เคี่ยวน้ำกะทิได้ที่แล้วนะคะ เราก็เติมเนื้อปลาลงไปค่ะ เป็นเนื้อปลาโอนะคะ เราเอาช้อนกดเนื้อปลาให้ท่วมน้ำกะทินะคะทุกคน แต่อย่าไปคนนะคะ เดี๋ยวมันจะทำให้น้ำกะทิมีกลิ่นคาวค่ะ ต้มกะทิเดือดได้ที่แล้วค่ะ เรามาปรุงรสกันเลยค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ผงชูรสค่ะ ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ เกลือค่ะ และตามด้วยน้ำปลาค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมและความนัวให้ต้มกะทิปลาโอของเราค่ะ ปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้กลิ่นหอมมาก หิวข้าวเลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะทุกคน จะบอกว่าเมนูนี้เป็นเมนูโปรดของครอบครัวเราเลยค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เปรี้ยวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ